วันนี้เราจะเดินทางเข้าป่ากันค่ะ เพื่อพาคุณไปค้นหาของขวัญจากผืนป่า สิ่งล้ำค่าในอดีต ที่สามารถนำมาใช้งานได้สารพัดประโยชน์ เราจะพาไปหาขี้ซีกันค่ะ ขี้ซีหรือชันเกิดขึ้นจากต้นรังที่โดนแมลงเจาะเข้าไปในเนื้อไม้ แล้วต้นไม้จะคลายยางออกมาเพื่อปิดรูรั่ว เป็นการสมานแผลรักษาตัวเองของธรรมชาติค่ะ เมื่อยางไม้ไหลออกมาจะจับตัวเป็นก้อนแข็ง นี่แหละค่ะที่เราดันด้นมาค้นหาในวันนี้
ช่วงหน้าแล้งๆเขาเลี้ยวเพราะว่าพวกนี้เขากันไปเก็บเครื่องโคกตะเกีย อันนี้ขี้ซี่ พ่อแม่พี่น้องพาเฮ็ดตั้งแต่ข้าวแต่น้อยๆคนเห็นเพิ่นเฮ็ดพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปสิซื่อๆนะลูกเฮาก็เก็บไว้ตามหน้าตามไร่เฮาจังซี่มาดังไฟจังซี่ล่ะ ดังไฟดังหยังเพิ่นพาดังไฟแล้วก็ทาขี้ ตาขี้บุง
ต้นรังทุกต้นไม่ได้เกิดขี้ซี เมื่อหาต้นที่เกิดขี้ซีเจอ ก็จะสัมปทานยาวค่ะ เอาไม้มากระทุ้งให้ร่วง แล้วเก็บมาใช้ประโยชน์
พวกมันอะไรคือมันดำกับเบียงเนี่ย
ป่นขี้ซีให้ละเอียด เอาไปผสมกับน้ำมันยาง จะสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ใช้ทำกระคุ ใช้ยาแนวเรือ รวมทั้งเอาไปทำขี้ไต้ หรือขี้กระบอง ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงได้อีกด้วย
โอ้เอาขี้ซี่มาตำเอาขี้ซี่ที่ยังซี่แล้วมาตำมามันออกมาเป็นซี่ นี่ เป็นผงๆที่ แล้วก็เอามาใส่เอามาใส่เอาขี้เลื่อยใส่เอาขี้ซี่ใส่เอาน้ำมันย่างใส่แล้วก็มาส่งๆแล้วมันก็เปลี่ยนออกมาแบบนี้ก็ได้ดังพร้อมที่ดังไฟได้แบบนี้ขี้ซี่นี่
ทุกวันนี้มีคนใช้งานขี้ซีน้อยลง ต้นรังตามป่าและหัวไร่ปลายนา ถูกตัดโค่นป่าไม้ลดลง ขี้ซีก็ลดลงตามไปด้วย
ก็อยากให้มีอยู่นั่นล่ะก็บ่อยากมันสูญหายจากป่าจากเมี่ยงพอดอก ป่าเมี่ยงเฮาก็มีน้อยไปละเรื่อยเราก็บ่อยากมันน้อยแล้วมาหันบ้านเมี่ยงเฮาอยากรักษาป่ารักษาเมี่ยงล่ะคันเป็นไปได้เนาะ ก็เห็นมันชุ่มชื่นร่มรื่นไปไสก็จะเลื่อนหูจะเลื่อนตาน้ำปลาน้ำเมี่ยงมันก็จะได้เขียวกับขีไป บ่ได้แห้งแล้งแบบมีแต่หัวโลนหัวเลียนไปแล้ว ก็หมายหมายประโยชน์ก็ร่มรื่นฝนก็ตกมันก็สิดึงดูดเอาอุ้มน้ำไว้แนมให้หน้าก็บ่ได้ขาดแห้งหายบ่ได้ ฝนตกก็สิบ่ผิดฤดูก็สิเข้าตามฤดูกาล แต่ว่าอันนี้ตำแก่นตำยาก อันนี้ตำดังอันนี้ดังตำผู้เดียวไปแจกเลย แต่ว่าคิดว่ามันดีคือกันแหละแม่ว่า เอาใส่กันมันก็ดีอยู่เด้